ครับวันนี้เราจะมาทำเมนูไก่อบกระป๋องนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบที่ต้องใช้กันเลยครับอันดับแรกก็เป็นไก่นะครับนี่ไก่ครับ ไก่ซื้อมาครับ <laughs> แล้วก็ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดกระเทียมนะครับผมอันนี้เดี๋ยวเราจะหั่นแล้วก็โขลกรวมกันนะครับส่วนเครื่องปรุงก็จะมีรสดีนะครับแล้วก็ น้ำมันหอยครับ แล้วก็ ซีอิ๊วขาวครับ อุ้ย แล้วก็น้ำตาลปี๊บครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาดู ขั้นตอนและวิธีทำกันเลยนะครับผมต่อจากนี้ไปครับ อันดับแรกเลยนะครับเราก็หั่นเครื่องเครื่องเทศนะครับมารวมกันเพื่อที่จะโขลกนะครับอันนี้คือหั่นแล้วเรียบร้อยนะครับผมพร้อมที่จะโขลกแล้วแต่ว่าก่อนจะโขลกเราจะเอาผงปรุงรสเติมลงไปด้วยนะครับผมหรือรสดีเรานั่นแหละครับช้อนหนึ่งครับโอเคครับจากนั้นเราก็โขลกให้ละเอียดเลยนะครับ พอเราโขลกละเอียดแล้วเราก็ แบบนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวให้ดูก่อนนี่ครับให้ละเอียดประมาณนี้ครับ นี่ครับละเอียดประมาณนี้แหละ จากนั้นเราก็จะนำไปเทใส่ในไก่แล้วนะครับ ไก่นี่เราต้องล้างไก่ให้สะอาดก่อนนะครับผมจากนั้นเราก็เอาเครื่องเทศที่เราโขลกไว้มาโรยใส่เลยครับ ใส่จนหมดเลยนะครับผม ใส่จนหมดอย่างนี้แล้วนะครับแล้วก็เติมด้วยน้ำมันหอยครับ น้ำมันหอยใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็ ซีอิ๊วขาวครับ แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะครับประมาณนี้ครับ ใส่ไปเลย จากนั้นเราก็จะคลุกเคล้าให้มันเข้ากับไก่นะครับผม ทาเลยครับ ทาให้มันเข้าเนื้อไก่ทุกซอกทุกมุมเลยนะครับผม ทาไปเรื่อยๆครับ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็เอาเครื่องเทศนี้ยัดเข้าไปในในท้องเลยนะครับ ยัดเข้าไปในตัวข้างในเลย จะได้เข้าเนื้อไก่ ถ้าเราไม่ยัดเข้าไปแล้วไก่เราจะจืดนะครับ แค่นี้ก็โอเคแล้วครับผม ครับพอถ่านเราแดงพอสมควรแล้วเราก็จะตั้งเตาอบกระป๋องเราครับผม นี่ครับเราตั้งเตาอบกระป๋องเราแล้วครับ จะได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราเอาไก่ที่เราเตรียมไว้มาแขวนได้เลยครับผมแบบนี้เลยนะครับนี่ครับพอดีเป๊ะ นี่ครับแขวนทิ้งไว้อย่างนี้เลยครับ เดี๋ยวเราจะปิดฝาไว้สักพักหนึ่งนะครับพอมันรู้สึกแห้งๆเราก็จะเอาน้ำหมักเราราดอีกทีหนึ่งนะครับ ปิดฝาทิ้งไว้ นี่ก็ผ่านไปประมาณสามสิบนาทีนะครับ เดี๋ยวมาเปิดดู นี่ครับโอ้ โอ้ครับ เหลืองนะครับแต่ยังไม่สุกดีนี่ครับก็อย่างที่เห็นนี่นะครับ แต่ถ่านก็ยังแดงอยู่นะครับไม่ค่อยเปลืองถ่านเท่าไหร่ครับผม อันนี้ประมาณสามสิบนาทีนะครับที่อบไว้ครับผม ก็เหลืองแล้วครับแล้วก็ไม่มีรอยไหม้ด้วยครับผม นี่ครับผมแต่จะปิดไว้อีกสักพักหนึ่งนะครับผม อ่าครับถ่านหมดก็จะพอดีครับ ครับผมนี่ก็ผ่านไปประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับถ่านก็หมดลงไปแล้วครับ นี่ถ่านหมดแล้วครับมาดูผลงานเราครับผมโอ้ นี่นะครับอย่างนี้เลยเหลืองครับผม น่าจะสุกแล้วแหละครับเดี๋ยวเราจะ ยกออกมาเลยครับผม นี่ครับยกมาเลยโอ้ขอดูใกล้ๆหน่อย นี่ครับมันจะสุกทั่วถึงโอ้ไม่มีรอยไหม้เลยนะครับผมเหลืองพอดีเลยครับฉ่ำแน่นอนครับ เดี๋ยวเราใส่จานกันก่อนนะครับผมโอ้ เป็นไงครับว้าวเหลืองดีมากเลยครับผมนี่ครับผม ไก่อบกระป๋องครับผมเป็นไงครับเออเพื่อนๆลองเอาไปทำตามได้นะครับผม นี่สุกทั่วถึงแน่นอนครับ อบไว้ราวๆประมาณ หนึ่งชั่วโมงได้นะครับผมถ่านหมดพอดีใส่ถ่านแค่ชุดเดียวนะครับ ไม่ไหม้เลยนะครับผม มีปลายตรงปลายเท้านิดหน่อยไม่เป็นไรครับ นี่ก็ส่วนโดยรวมแล้วก็สวยงามครับผมเดี๋ยวจะสับใส่จานให้ดูนะครับ เรียบร้อยแล้วครับผมนี่ครับผมเมนูไก่อบกระป๋องครับเหลืองอร่ามครับผมนี่เลยฉ่ำแน่นอนครับผม เข้าน้ำเข้าเนื้อแน่นอน โอเคครับผมเพื่อนๆลองเอาไปทำตามได้นะครับผมไก่อบกระป๋องของเราก็ได้เสร็จสิ้นแล้วครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจครับ ขอไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับ